ทำความรู้จักแทนธนัชชา สาวสวยมากความสามารถ แถมดีกรีไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ถูกจับตามอง และกลายเป็นที่รู้จักเพียงชั่วข้ามคืนทีเดียวสำหรับแทนธนัชชา สาวสวยวัย 24 ปี ที่หน้าตาดีโปรไฟล์เลิศก็ทำเอาหลายคนสนใจ และอยากรู้จักสาวสวยคนนี้เป็นจำนวนมาก วันนี้เราเลยจะมาทำความรู้จักสาวสวยคนนี้กัน ว่าเธอเป็นใคร และโปรไฟล์จะน่าสนใจขนาดไหน มารับชมกันเลยค่ะ โดยแทนนั้นมีชื่อจริงว่าธนัชชาจันงาม เกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ปี 2541 อายุ 24 ปี มาพร้อมส่วนสูง 175 เซนติเมตร บอกเลยว่าเห็นสูงขาวหน้าตาดี ละม้ายคล้ายลูกครึ่งจนได้ฉายาคิมเบอร์เรอร์ฝาแฝดคิมเบอรี่ แต่จริงๆ แล้วแทนเป็นคนไทยแท้ๆ ส่วนฉายาคิมเบอร์เรอร์ฝาแฝดคิมเบอรี่ มาจากการที่หลายคนมองว่าเธอหน้าคล้ายนางเอกสาวนั่นเอง ส่วนทางด้านการศึกษาสาวแทนจบการศึกษาชั้นมัธยม จากโรงเรียนสตรีอ่างทอง สายวิทย์คณิต ซึ่งเธอนั้นโดดเด่นในเรื่องกิจกรรม เพราะเป็นสาวสวยกล้าแสดงออก ทั้งสวยทั้งเก่งและทำกิจกรรมเยอะขนาดนี้ แม้จะไม่มีการประกวดดาวโรงเรียนอย่างจริงจัง แต่ใครๆก็ยกให้เธอเป็นดาวโรงเรียนไปเลยละค่ะ ส่วนการศึกษาระดับปริญญา สาวแทนจบปริญญาตรีจากภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และยังเรียนจบโรงเรียนสอนทำอาหารระดับ World Class อย่างเลอกอร์ดองเบอร์สถาบันสอนทำอาหารชื่อดังอีกด้วย ต่อมาเธอนั้นได้มีผลงานในวงการบันเทิง โดยสาวแทนผ่านการประกวดมาแล้วมากมาย แถมยังได้รับตำแหน่งในหลาย ๆ เวที ทั้งนางงามสวนนกชัยนาท Top 10 Thai Supermodel 2015 รองอันดับ 1 Miss Motor Show 2016 ชนะเลิศการประกวดเจมาร์โมบาย 2016 และเล่น MV เพลงเพิ่งรู้ตัวของมาตังระดับดาว ในขณะที่สาวแทนก็มีโอกาสได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 ก่อนจะย้ายมายังช่องวัน 31 นั่นเอง นอกจากนี้สาวแทนยังได้มีโอกาสมาร่วมงานกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในฐานะ brand ambassador บาเยิร์นมิวนิกประจำประเทศไทย และโครงการ FC Bayern Youth Cup โดยให้สัมภาษณ์กับทาง 2ID ว่าแทนได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับฟุตบอลตอนอายุ 15 แทนเป็นนางงามสวนนกของชัยนาทในภารกิจของนางงาม แทนต้องไปที่สนามบอลของทีมชัยนาทฮอนบิลเพราะตำแหน่งเราคือนางงามสวนนก ส่วนเรื่องบาเยิร์นเข้ามาตอนอายุ 17 ปีนั่นเอง ซึ่งช่วงนั้นสาวแทนเป็นกระแสดังในโลกโซเชียล เพราะมีคนเอารูปเธอไปแชร์ ทางช่อง PPTV จึงได้ชวนเธอไปสัมภาษณ์ออกรายการสดตอนเช้า จังหวะเดียวกันปีนั้นเป็นปีแรกที่มีโครงการบาเยิร์น Youth Cup โดยหน้าที่ของ brand ambassador บาเยิร์นยูธมิวนิกประจำประเทศไทยคือภาพลักษณ์ เรียกได้ว่าสาวแทนนั้นคุณภาพคับแน่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือเชฟมือทอง แถมยังเป็นสาวสวยสายฟุตบอลอีก บอกเลยว่าดีกรีของเธอไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ สมแล้วที่เป็นสาวสวยที่ตกหนุ่มๆได้อย่างมากมายทีเดียว